بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอสันติความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เสบียงธรรมก็กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่อยากจะนำเสนอในหัวข้อวันนี้ก็คือ เรื่องของความสำคัญของการมีอามานะห์ ซึ่ง เป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับมุสลิมเรา เป็น <coughs> สิ่งที่มุสลิมจะต้อง ติดตัวกับทุกคนถือว่าเป็นบุคลิก ของมุสลิมที่ดี อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าอินนัลลอฮะยะมุรุกุม อันตุอัดดุลอามานาติอิลาอะฮลิฮา แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ให้พวกท่านนั้นคืน อามานะห์ ของที่เขาฝากหรือหน้าที่ให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของ ในอายะนี้ใช้คำว่าอามานะห์ ไม่ใช่คำว่าอามานะห์ แต่อามานะห์ในสิ่งเดียว แต่อามานะอามานะห์นี่หลายสิ่งหลายอย่าง ทุกคนไม่ว่าจะมีตำแหน่งเป็น ผู้จัดการเป็นอิหมัมเป็นพ่อบ้าน เป็นคนใช้ก็ต้องมีอามานะห์ทุกคนในกุรอานบอกว่ากอดอัฟละฮะมันซักกาฮะวะกอดคอบะมันดัสซาฮะ แน่นอนผู้ที่ขัดเกลา จิตใจของเขาให้สะอาดนั้นเป็นผู้ที่ชัยชนะ ส่วนคนที่ ผิดหวังคนที่ไม่ขัดเกลาเนี่ยเขาก็จะได้รับความ สิ่งตรงข้ามไม่มีความสำเร็จนั่นเอง เกี่ยวกับเรื่องอามานะห์เนี่ยได้มีสาเหตุ ของการประทานอายะนี้ลงมา นั่นก็คืออายะนี้ได้ลงมา ให้ขณะ ให้กับอุสมานอิบนีอัดดารอัลฮัจญี ซึ่งท่านอุสมานเนี่ยก็เป็นผู้ที่ดูแลกะบะห์ เป็นผู้ที่ดูแลบ่อน้ำซัมซัมนะ ปรากฏว่าในขณะในปีที่ท่านนบีพิชิตมักกะห์นะครับเมื่อพิชิตมักกะห์เสร็จเรียบร้อยแล้วชัยชนะแล้วนบีก็เข้าไปยัง กะบะห์นะครับ เพื่อที่จะไปละหมาด ในกะบะห์ แต่ปรากฏอุสมานเนี่ยปิดประตูกะบะห์แล้วก็ขึ้นไปอยู่บนสุโตะอยู่ข้างบนเลยไม่ยอมที่จะ ให้ประตู จะเข้าไป ทำความสะอาดหรือว่าละหมาดในกะบะห์ ก็หนีขึ้นไปท่านบอกว่าเนี่ยที่มาขอไม่รู้ว่าเป็นท่านนบีนะ ถ้ารู้ก็คงไม่ไม่หนี แต่ว่าท่านหนีขึ้นไปอยู่ข้างบนสุดท้ายท่านอาลีเนี่ยก็ได้ไปแย่ง เอามาได้ ก็ ให้ก็ก็ไขให้ท่านนบีได้เข้าไปละหมาด ในกะบะห์สองรอกะอัต พอละหมาดเสร็จออกมานะครับท่านอับบาส ก็มาขอกุญแจจากท่านอาลีนะครับ บอกว่าจะไป ดูน้ำให้น้ำคนที่เข้ามา ปรากฏว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ลง อายะกุรอานบอกว่าให้ท่านอาลีนั้น เอากุญแจนั้นไปคืน กับท่านอุสมานแล้วก็ขอโทษ อุสมานเนี่ยก็กล่าวว่า ละอัลลีอักเราะฮ์ตะวะอาซัยตะซุมมะจิตะตุรฟิกุ นะท่านเนี่ย นะบังคับขู่เข็น <coughs> แย่ง แล้วก็ทำร้ายตอนนี้จะมา ทำเป็นดีพูดดีนะ ท่านอาลีก็บอกว่าอันซะลัลลอฮุตะอาลาฟีชะนิกะกุรอานัน อัลลอฮ์เนี่ยได้ลงอายะกุรอานมา เกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องของท่านโดยเฉพาะ แล้วท่านอาลีก็ได้อ่านอายะที่ว่า อินนัลลอฮะยะมุรุกุมอันตุอัดดุลอามานาติอิลาอะฮลิฮา เท่านั้นแหละครับ อุสมานก็ กล่าวปฏิญาณตนว่าอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ และญิบรีลก็ลงมาบอกว่าการดูแลประตูกะบะห์เนี่ย ให้อุสมานและก็ลูกหลานหรือตระกูลของเขาเนี่ย ได้ดูแลตลอดไป นะครับ ซึ่งต่อมาอุสมานได้อพยพ ก็ได้ให้มอบกุญแจนี้ให้กับลูกหลาน ของท่านก็คือชัยบะห์ ก็การดูแลนี้ก็ยัง มาถึงปัจจุบัน โดยการ ลูกหลานของบนีชัยบะห์ก็เป็นผู้ที่ดูแล กุญแจกะบะห์อยู่ อันนี้ก็เป็นเรื่องว่ามีความสำคัญของการ ของความเป็นอามานะห์ที่อัลลอฮ์ได้ ใช้ให้คนที่ มีเอาเอาสิทธิ์ของคนอื่นมาเนี่ยไปคืนเขา ไม่ใช่ว่าตัวเองมีชัยชนะแล้ว ไม่คืนของให้เจ้าของก็ไม่ถูก อีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของอิบนุอุมัรกับ ชายเลี้ยง แกะที่ซื่อสัตย์ วันหนึ่งนะครับอิบนุอุมัรเนี่ยก็ เดินออกเดินทางไป ข้างนอกนะครับนอกเมืองมะดีนะห์กับบรรดาซอฮาบะห์ ของท่าน พอไปถึงกลางทะเลทรายถึงเวลาพัก ท่านก็เอาอาหาร มาปูเอาเสื่อมาปูนะครับแล้วก็อาหารมากิน ท่านก็เห็นเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งก็บอกว่าฮาลุมมายาร่อย มาที่เจ้าคนที่เลี้ยงแกะนั่นมามากิน มากินข้าวกินอาหารด้วยกัน ชายคนนั้น ก็บอกว่าอินนีซออิมุน ฉันนี่ถือศีลอด ฟะกาลละฮูอับดุลลอฮ์ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรก็บอกว่ามิสลุฮาซัลยอมุชะดีดฮัรเราะฮุวะอันตะฟีฮาซิฮิชชิอาบ ฟีอาซาริฮาซิฮิลกะนัมวะบัยนัลญิบาล ตัรอาฮาซิฮิลกะนัมวะอันตะซาอิม โอ้โหนี่ท่านวันนี้อากาศแดดก็ร้อนนะ อยู่ในหุบเขาเนี่ยแล้วก็ต้องดูแล แกะนะกว่าจะเดินพ้น ระหว่างเขาหนึ่งเขาหนึ่งเนี่ยแล้วท่านก็ยังถือศีลอดอีกหรือ เด็กคนนั้นก็ตอบว่า อุบาดิรุอายามีอัลคอลียะห์ ฉันเนี่ยพยายาม รีบทำความดีในวันที่ฉันมีโอกาสวันที่ฉันว่าง ฟะอาญบะอิบนุอุมัร อิบนุอุมัรก็แปลกใจโอ้โห ก็อยากเห็นเด็กขนาดว่าร้อนอย่างนี้ยังถือศีลอด ก็เลยถามว่าถามเด็กถามชายคนนั้นว่าฮัลละกะอันตะบิอานะตะบิอานะชาตันมินกะนะมิก ตัจตะซิรุฮาวะนัตอิมุกะมินละฮมิฮา มาตุกัตติรุอะลัยฮิวะตะตีกะซะมานุฮา อันเนี้ยแกะที่ท่านเลี้ยงแพะเนี่ย ขายให้ฉันได้ไหมจะได้ทำอาหารมาเลี้ยงกินกัน ท่านฉันก็จะให้ ค่านะ ราคาแพะคือแกะให้กับท่านไป ชายคนนั้นก็บอกว่าอินนะฮาไล ไลซัตลีอินนะฮาลิเมาลายะ แกะหรือแพะเนี่ยมันไม่ใช่ของฉันหรอกเป็นของนายของฉัน ฉันน่ะเป็นทาส ก็ฟะมาอาซัยตะอันยะกูลละกะเมาลาก อินกุลตะอักะละฮัซซิบุ จะเป็นอะไรไปล่ะก็ไปบอก นายของท่านบอกแพะนี่หมาป่ามันกินไปสักตัวเนี่ยเขาคงไม่รู้หรอก นะ เวลาผ่านไปเด็กคนนั้นก็บอกฟะมะดรออีวะฮุวะรอฟิอัสบิอูฮุอิลัสสมา ชายคนนั้นก็ชี้นิ้วไปที่ท้องฟ้า วะฮุวะยะกูลแล้วก็พูดว่าฟะไอนัลลอฮ์ แล้วเอาอัลลอฮ์ไปไว้ที่ไหน อาชีพอัลลอฮ์อยู่บนฟ้าอัลลอฮ์ทรงรอบรู้ การขายไปเนี่ย ตอนหนีอัลลอฮ์ไม่ได้อัลลอฮ์ทรงรู้ ก็ฟะลัมยะกูลุอัรรออีฟะไอนัลลอฮ์ ท่านอิบนุอุมัรก็ถาม ก็ถามอีกเขาก็บอกว่า นั่นแหละแล้วอัลลอฮ์อยู่ที่ไหน ก็คือไม่ยอมขาย ครั้นเมื่อท่านอิบนุอุมัรเนี่ยกลับไปที่มะดีนะห์ ก็ใช้ให้ ลูกน้องนะครับ มาซื้อ แพะแกะที่ กับเจ้านายของเขาทั้งหมดเลย นะขายซื้อหมดเลยแล้วก็ ปล่อยให้เด็กคนนั้นให้ชายคนนั้นเป็นอิสระ แล้วก็ให้แกะ กับชายคนนั้นไป นะครับฉะนั้นในเรื่องราวนี้ เป็นเรื่องที่ ที่เห็นว่าคนที่มีความซื่อสัตย์มีอามานะห์นั้น จะได้รับ ความสำเร็จได้รับความดี และหะดีษนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าคนที่ ใจบุญเนี่ยนะครับ ไปเจอคนมีอามานะห์คนดีนี่ถ้าไม่เสียดายนะครับ แต่ก็ส่งเสริมคนดีให้ มีชีวิตที่ดีกว่า ดังนั้นนี่ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากเกี่ยวกับเรื่องของอามานะห์นะครับ วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้วัลลอฮุวะลียุตตอฟีกวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์